สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องหมิวค่ะสวัสดีกับรายการ
ค่ะ สร้างฝันสร้างคิดค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามากันในตอน
ค่ะ ในตอนคำศัพท์จากวันวาเลนไทน์ค่ะ
ค่ะวันวาเลนไทน์นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นวันที่เป็นวันแห่งความรักเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะพูดถึงเรื่องของเซนต์วาเลนไทน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ความรักพูดถึงความรักแล้วมีคำศัพท์อะไรบ้างคะเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์เราไปดูกันเลยดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะคำแรกค่ะน้องหมิวคะ
คำแรกนะคะ ความรักค่ะ
ความรักภาษาไทยใหญ่นะคะ
ค่ะ
ก็คือคำว่า ความหัก ความหัก หรืออาจจะเป็นอีกคำหนึ่งค่ะตั้งหักตั้งหักค่ะ
ค่ะ
ภาษากะเหรี่ยงนะคะ
ภาษากะเหรี่ยงนะคะ ตาแอะค่ะ ตาแอะค่ะ
ค่ะ มีความรักแล้วก็เราก็มักจะแสดงความรักด้วยการกอดกันใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ
กอดค่ะ ภาษาไทยใหญ่นะคะ กอด กอด ก็ทับศัพท์ไปเลยค่ะ
ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะ พอฮือค่ะ พอฮือ
ค่ะ
ค่ะ
คำศัพท์คำถัดมานะคะ มีสิ่งของที่ต้องให้แทนกันเนาะวันวาเลนไทน์เนาะเราก็จะต้องนึกถึงสิ่งนี้แน่นอนค่ะดอกไม้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ภาษาไทยใหญ่ค่ะ หมอก หมอกค่ะ
ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะ พอค่ะ พอ
ค่ะ ดอกไม้อะไรคะให้กันวันวาเลนไทน์
ดอกกุหลาบค่ะค่ะ
กุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบนะคะ ภาษาไทยใหญ่ค่ะ หมอกแมงสี่หมอกแมงสี่นะคะ หรือว่าหมอกกุหลาบแบบนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะ ก็จะทับศัพท์ไปเลยค่ะว่าดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบค่ะ
อ๋อ ค่ะคำถัดมาค่ะ มีกุหลาบให้กันแล้วกุหลาบที่ให้สีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
ค่ะ สีแดงนะคะ ภาษาไทยใหญ่ค่ะ สีแหลง สีแหลงค่ะ
ค่ะ ภาษากะเหรี่ยงนะคะ
ค่ะ
งอค่ะ งอ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อสีแดงนี่ถ้าพูดถึงกุหลาบแล้วเรานึกถึงอีกอันนึงนั่นก็คือหัวใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หัวใจเลือดสดๆเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบว่ารักมากนะคะ รักแรงนะคะ หัวใจค่ะ ภาษาไทยใหญ่นะคะ หัวใจนะคะก็คือ หมักโฮเจ้าหมักโฮเจ้าค่ะ
ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะ ซะค่ะ ซะ
โหสั้นมากซะแบบดูแบบซะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แบบว่าเอาหัวใจฉันไปเลย ภาษากะเหรี่ยงค่ะ เอาซะฉันไปเลยอย่างนี้เหรอคะ
เอาหัว คืออย่าซาคออะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ หัวใจเสร็จแล้วต่อไปค่ะ อีกอันนึงนะคะ ก็คือของแทนใจอีกอันนึงนะคะ ก็คือแหวนค่ะแหวนนะคะ
ค่ะ
แหวนภาษาไทยใหญ่ค่ะ มงคยมงคยค่ะ
ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงค่ะ จื้อพลอค่ะ จื้อพลอค่ะ
ค่ะ นอกจากให้แหวนแล้วเราอาจจะให้เป็นรูปภาพก็ได้เนาะถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รูปภาพนะคะ ภาษาไทยใหญ่ค่ะ ฮูบฮูบค่ะ
ค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงนะคะ ตะกอค่ะ ตะกอ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รูปเสร็จแล้วก็โอ้โหของมันดูไปกับเทศกาลหนึ่งได้เลยนะงานแต่งงานได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งานแต่งงานนะคะ ภาษาไทยใหญ่นะคะ ก็คืองานแต่งงาน งานแต่งงานนะคะ หรือว่าถ้าถ้าแบบจะขอแต่งงานก็แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ ส่วนภาษากะเหรี่ยงอะทับว่าค่ะ ทับว่าค่ะ
ค่ะ แล้วก็คำสุดท้ายค่ะ เราจะแต่งงานไม่ได้ถ้าเราไม่มีคนนี้นะคะเราต้องมีแฟนก่อนนะคะ
ค่ะ
ทุกคนคะ
ใช่ค่ะ
แฟนค่ะ ภาษาไทยใหญ่ค่ะ แพนแพนค่ะ
ค่ะ ภาษากะเหรี่ยงนะคะตะปุดอค่ะตะปุดอค่ะ
โอ้ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับสิบคำศัพท์สำหรับวันวาเลนไทน์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญค่ะวาเลนไทน์นี้ถ้ายังไม่มีแฟนไม่เป็นไรนะคะเอาดอกไม้มามอบให้พี่เอ็มกับพี่หมิวได้นะคะที่
ได้เลยค่ะ
ที่ศูนย์ไอซีที
ที่ศูนย์ ไอซีทีค่ะ
นะคะอุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอนนะคะแล้วที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับเราด้วยนะคะทาง
ไลค์กดแชร์ค่ะ
Facebook ค่ะ
mhsICT Fanpage ค่ะ
ค่ะและทาง YouTube นะคะ mhsICT ค่ะแล้วอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะที่ ไอ จี แล้วก็ TikTok ค่ะ เอ็มเอช
ใช่
เอส ไอ ซี ที Knowledge Park นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าพี่เอมและพี่มิวนะคะจะพาน้องๆพาทุกๆคนนะคะไปเรียนรู้คำศัพท์นะคะเกี่ยวกับวันอะไรหรือจะเป็นเทศกาลอะไร
ใช่ ค่ะ
หรือจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรนะคะพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขออนุญาตไปเตรียมดอกไม้ก่อนนะคะเตรียมดอกกุหลาบก่อนนะคะ
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
น้องมิวอยากได้สีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
สีแดงนะคะสีแหลงนะคะสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
อี พี นี้บ๊ายบายค่ะ